สวัสดีครับ สิ่งที่แฟนๆได้เห็นขณะรับชมมวยปล้ำกันในทุกสัปดาห์เนี่ย ก็คือการเปิดศึกที่เข้มข้นของนักมวยปล้ำสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งดีฝ่ายหนึ่งเลวมาตีกัน ซึ่งตามปกติเนี่ย ฝั่งที่แฟนๆคิดว่าเป็นคนดี ก็มักจะเป็นฝ่ายที่ได้รับเสียงเชียร์ใช่ไหมครับ ในขณะที่ฝั่งเลวเนี่ย ก็จะได้เสียงโห่กลับไปแน่นอน สำหรับเรื่องของบทบาทที่ได้รับเนี่ย ใช่ว่าเมื่อถูกกำหนดให้เป็นคนเลวไปแล้ว ก็ใช่ว่านักมวยปล้ำคนนั้นๆ จะต้องเป็นอธรรมทำชั่วไปตลอดเลยนะครับ เนื่องจากบางครั้งเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมเนี่ย มันก็อาจจะเกิดเนื้อเรื่องหรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้นักมวยปล้ำคนนั้นๆพลิกบทบาท ย้ายฝั่งมาเป็นคนดีได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งบางเคสเนี่ย จากที่เมื่อก่อนเคยถูกแฟนๆสาปส่งสุดๆ แต่พอนักมวยปล้ำคนที่เคยเลวคนนั้นเนี่ย เปลี่ยนฝั่งมาเป็นคนดีเท่านั้นแหละครับ แฟนๆก็หันมาเทใจเชียร์กันแบบถล่มทลาย และนี่คือเหตุการณ์ที่นักมวยปล้ำมาทำ เทิร์นเฟส ได้เจ๋งที่สุด Brock Lesnar หนึ่งในแมตช์การปล้ำที่เป็นไฮไลท์ของศึก Survivor Series สองพันสอง เนี่ย ก็คือการเจอระหว่าง Brock Lesnar กับ Big Show แบบมีแชมป์ WWE เป็นเดิมพันนะครับ โดยในช่วงท้ายแมตช์ บร็อกที่แบก Big Show มาใส่ เอฟ ไฟว์ ได้เต็มๆ จับกดจนจะเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเนี่ย ก็ดันชวดคว้าชัยไปซะงั้น สาเหตุก็เป็นเพราะว่าผู้จัดการของตัวเองอย่างพอลเฮแมนดันดึงกรรมการลงมาจากเวทีเบรกการนับซะงั้น สร้างความช็อกให้ทั้งบร็อกและผู้ชมในเวลาเดียวกัน จากนั้นพอเริ่มตั้งสติได้เนี่ย บร็อกก็วิ่งไล่จับเฮแมนไปรอบเวทีเลยครับ ก่อนจะเสียท่าถูกบิ๊กโชว์เล่นงานด้วย chokeslam ถูกจับกดนับสามเสียแชมป์ไปเลยครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น บร็อกในฐานะนักมวยปล้ำมาทำเนี่ย เพิ่งจะจบภารกิจเปิดศึกและกระทืบเดียนเดอร์เทเกอร์เสร็จมาหมาดๆ แต่พอถูกพอลเฮแมนหักหลังเท่านั้นแล้วครับ จากที่เคยถูกสาปส่ง แฟนมวยปล้ำก็หันมาเชียร์บร็อกแบบถล่มทลาย ก่อนที่บร็อกจะกลายเป็นผู้ชนะแมตช์รอยัลรัมเบิลช่วงต้นปี สองพันสาม จากนั้นก็ไปคว้าแชมป์ WWE คืนมาได้สำเร็จใน WrestleMania ครั้งที่ สิบเก้า Trish Stratus บทบาทของ Trish Stratus ในช่วงต้นปี สองพันหนึ่ง เนี่ย คือการรับบทกุ๊กกิ๊กกับป๋าวินนะครับ ที่มาที่ไปคือตอนนั้นลินดาแม็กแมน ภรรยาสุดที่รักของป๋าวินเนี่ย มีอาการป่วยบวกกับผลของการกินยานะครับ เลยทำให้ออกแนวเป็นอัมพาต พูดจาไม่ได้ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึก ทำได้แค่นั่งเฉยๆบนรถเข็น พอเมียเป็นแบบนี้ก็เข้าทางป๋าวินเขาแล้วครับ ก็จูบลูบคลำกิ๊กสาว ต่อหน้าต่อตาภรรยาที่ขยับเนื้อขยับตัวไม่ได้นั่นแหละครับ เมื่อเห็นแม่ถูกกระทำขนาดนี้ ลูกทรพี เฮ้ย ลูกกตัญญูอย่างเชนแม็กแมน จึงยอมไม่ได้ นำมาสู่แมตช์พ่อลูกตีกันใน WrestleMania ครั้งที่ สิบเจ็ด แบบมีมิกโฟลีทำหน้าที่เป็นกรรมการพิเศษด้วยนะครับ โดยแมตช์นี้เนี่ย ทริสก็ได้เข็นรถเอาเจ๊ลินดาออกมาชมถึงขอบเวทีด้วยนะครับ เพื่อให้ชมสามีกับลูกชายตีกันแบบ Full เอช ดี หลังจากเข็นเจลินดามาถึงเนี่ยแฟนมวยปล้ำทุกคนก็ต้องช็อกเมื่ออยู่ๆทริชก็ตบป๋าวินซะหน้าสะเทือนต่อด้วยการตีกับลูกสาวอย่างสเตฟานีแม็กแมนก่อนจะพากันหายเข้าไปที่หลังเวที โดย react ของแฟนๆสำหรับเหตุการณ์ turn face ของทริชในวันนั้นก็ถือว่าเรื่องมากๆเลยนะครับเพราะตัวของทริชเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ถูกป๋าวินข่มเหงรังแกมาด้วย Hollywood Hogan หลังโบกมือลาสมาคมไปนานหลายปีเนี่ยในที่สุด Hulk Hogan หรือว่า Hollywood Hogan ในตอนนั้นก็ return กลับมา WWE ในช่วงต้นปี สองพันสอง พร้อมพาสมาชิก เอ็น ดับเบิลยู โอ อย่างสกอตต์ฮอลล์แล้วก็เควินเนชติดสอยห้อยตามมาด้วยนะครับ โดยใน WrestleMania ครั้งที่ สิบแปด เนี่ยปู่ก็มีโปรแกรมขึ้นปล้ำแมตช์หยุดโลกกับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ขวัญใจมหาชนอย่าง The Rock ช่วงที่ปูบทสร้างเรื่องราวความบาดหมางกันเนี่ยแก๊ง เอ็น ดับเบิลยู โอ ของปู่ซึ่งอยู่ฝั่งอธรรมรุมเล่นงาน The Rock หนักมากๆซึ่งก็อย่างที่บอกว่า The Rock เนี่ยคือนักมวยปล้ำธรรมะเบอร์หนึ่งที่แฟนๆเทใจเชียร์กันให้ลืม แต่หลังจากที่ตัวแมตช์ใน WrestleMania ครั้งที่ สิบแปด ดำเนินไปได้สักพักปรากฏว่ากระแสการเชียร์ของแฟนๆเปลี่ยนไปซะงั้นเมื่อดันหันไปเชียร์นักมวยปล้ำอธรรมอย่างปู่ฮอกแล้วโห่ใส่ The Rock ที่เป็นธรรมะเฉยเลย แต่ผลการปล้ำในแมตช์นี้เนี่ยก็ยังเป็น The Rock ที่สามารถเอาชนะปู่ไปได้อยู่ดีนะครับ หลังจากที่แมตช์จบลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าสกอตต์ฮอลล์กับเควินเนชที่เกิดอาการเดี้ยนรับไม่ได้จากการที่ปู่ไปจับไม้จับมือกับ The Rock ยอมรับความพ่ายแพ้หลังจากที่แมตช์จบลงนะครับ ว่าแล้วก็ลงมือกระทืบปู่ซะเลยเดือดร้อน The Rock ต้องกลับมาช่วย ซึ่งเมื่อนักมวยปล้ำเบอร์หนึ่งในอดีตกับเบอร์หนึ่งยุคปัจจุบันมาผนึกกำลังร่วมมือกันแบบนี้เนี่ย แฟนมวยปล้ำที่เดิมทีก็เชียร์กันหนักอยู่แล้วเนี่ยก็เข้าขั้นบ้าคลั่งไปเลยครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ turn face ที่คิดว่าแฟนมวยปล้ำทุกคนไม่มีทางลืมแน่นอน CM Punk ข้อนี้ไม่น่าจะเรียกว่า turn face นะครับเรียกว่า turn เป็นคนเทาๆดีฝ่า โดยในศึก RAW เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสิบเอ็ด ได้เกิดเหตุการณ์ที่พีคที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ขึ้นมานะครับเมื่อ CM Punk ที่กำลังรับบทอธรรมเนี่ยได้ออกมาพูดในสิ่งที่ทุกคนคิดแต่ไม่มีใครกล้าพูด ด่ากราดไปทั่วซึ่งก็เรื่องจริงทั้งนั้นนะครับไม่เว้นแม้แต่เจ้าของสมาคมอย่างปาวินก็โดนด้วยส่งผลให้ทีมงานต้องตัดสัญญาณไมค์ ซึ่งนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้พังเนี่ยได้ใจแฟนมวยปล้ำไปเต็มๆเรียกว่าดังภายในชั่วข้ามคืน เรื่องราวในช่วงนั้นถูกนำเสนอในมุมที่ว่าพังที่สัญญากำลังจะหมดลงเนี่ยขู่ว่าจะออกจากสมาคมนะครับแต่จะไม่ได้ไปตัวเปล่าเพราะจะไปพร้อมเข็มขัดแชมป์ WWE ด้วย เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยกำลังมีโปรแกรมที่จะได้ชิงแชมป์เส้นนี้ที่ชิคาโกบ้านเกิดของตัวเองกับจอห์นซีนาในศึก Money in the Bank นะครับ และแม้ว่าปวินจะพยายามจุ้นจ้านในแมตช์นี้อย่างเต็มที่แต่สุดท้ายพังก็ยังเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้คว้าแชมป์พลางโบกมือบ๊ายบายส่งจูบสั่งลาปวินก่อนจะหายไปในหมู่คนดูนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพังก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะเอาชนะซีน่าไปได้อีกครั้งในแมตช์รวมแชมป์ที่เกิดขึ้นในศึกซัมเมอร์สแลม แต่หลังจากที่แมตช์จบลงไปแล้วเนี่ย พังดันถูกอัลเบโตเดลริโอออกมา cash in โดยกระเป๋า Money the Bank ซะอย่างนั้นทำให้เสียแชมป์ไปนะครับ แต่ก็ทวงคืนมาได้ในศึก Survivor Series ปีเดียวกัน Triple H จุดเริ่มต้นมันมาจากการเจอกันใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบสอง ครับ ในแมตช์ที่ป๋าวินพ่ายกับชอนมิชัยไมเคิล และแม้จะแพ้ไปแล้วเนี่ย แต่มีหรือที่เจ้านายที่มีนิสัยแค้นฝังหุ่นอย่างป๋าวินจะหยุดแค่นั้น โดยหลังจากนั้นป๋าวินก็ตามจองล้างจองผลาญป๋าชอนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ ป๋าวินกับลูกชายสุดที่รักอย่างเชนแม็กแมน พร้อมแก๊งห้าตัวบาทอย่าง Spirit Squad มักจะใช้ skill หมาหมู่รุมมอบสาบาทาให้ป๋าชอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายเกิดแมตช์ห้ารุมหนึ่งในศึก RAW เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันหก ซึ่งก็แน่นอนครับว่าแมตช์นี้มีขึ้นเพื่อใช้รุมยำป๋าชอนโดยเฉพาะ โดยในช่วงท้ายแมตช์ป๋าวินก็ได้สั่งให้ลูกเขยตัวแสบอย่าง Triple H ขึ้นไปบนเวทีเพื่อใช้ค้อนปอนหวดใส่ป๋าชอนให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไปซะ ทีแรกพี่ลูกเขยก็ทำท่าจะใช้ค้อนปอนหวดใส่ป๋าชอนนะครับ แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ หันกลับมาเล่นงานแก๊ง Spirit Squad ทั้ง ห้า คนซะกระเด็นกระดอน turn ใส่พ่อตาของตัวเองซะงั้น ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ได้ใจแฟนมวยปล้ำสุดๆ โดยต่อมาเนี่ยป๋าชอนก็ออกมาช่วยพี่ลูกเขย ขณะที่กำลังถูกแก๊ง Spirit Squad รุมยำคืนบ้างนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้แก๊ง D-Generation X กลับมารวมตัวกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการในศึก RAW เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันหก Batista หลังกลายเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble Batista ก็ถูกทั้งริกแฟร์และ Triple H สองรุ่นพี่ในแก๊ง Evolution ซึ่งเป็นแก๊งนักมวยปล้ำมาทำเนี่ยเป่าหูขั้นสุดไปเลยนะครับ ไว้เลือกใช้สิทธิ์ชิงแชมป์เป็นคู่เอกใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด กับแชมป์ WWE ของ เจ บี แอล ทางฝั่ง SmackDown ดีกว่า อย่ามาเลือกชิงแชมป์ World Heavyweight ที่กำลังอยู่ในการครอบครองของคนรักกันอย่างพี่ลูกเขยเลย ต่อมาก็ถึงเวลาที่พี่ต้าต้องเลือกนะครับ เอริกบิชอปกับเท็ดดี้ลอง จี เอ็ม ของ RAW และ SmackDown จึงออกมารอยังเวที พร้อมสัญญาชิงแชมป์คนละฉบับ เพื่อให้พี่ต้าเลือกเซ็นสัญญาว่าจะ fight กับใครนะครับ ทีแรกพี่ต้าที่ถูกพี่ลูกเขยกล่อมจนเคลิ้มเนี่ยก็ปาสัญญาชิงแชมป์ทางฝั่ง RAW ทิ้งไปเลยนะครับ ทำท่าจะเซ็นสัญญาชิงแชมป์ WWE กับ เจ บี แอล ทางฝั่ง SmackDown ทำเอาพี่ลูกเขยกับป๋าแฟร์ที่ยืนเชียร์อยู่ใกล้ๆเนี่ยดีอกดีใจกันใหญ่เลยครับ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์คดีพลิก เมื่อพี่ต้าที่ชูนิ้วโป้งทำนองว่ายอดเยี่ยม เห็นดีเห็นงามเมื่อตะกี้นี้เนี่ยหุบยิ้มพร้อมปักนิ้วลงซะงั้น โยนสัญญาทางฝั่ง SmackDown ทิ้งไป เปิดฉากเล่นงานทั้งพี่ลูกเขยและป๋าแฟร์นะครับ จากนั้นก็ปิดงานด้วยการจับพี่ลูกเขยเนี่ยมาใส่ Batista Bomb จนดับอนาถคาโต๊ะ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องดีใจของแฟนมวยปล้ำที่ดังกระหึ่มมากๆ เซ็นสัญญาชิงแชมป์ World Heavyweight ทางฝั่ง RAW มันซะเลย ประกาศ turn face ย้ายฝั่งมาเปิดศึกกับลูกพี่เก่าที่เป็นอธรรมแบบเต็มตัว และนี่คือเหตุการณ์ที่นักมวยปล้ำมาทำ turn face ได้เจ๋งที่สุด มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนนะครับว่านี่คือคอนเทนต์ภาคต่อของนักมวยปล้ำ turn heel แต่เหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยก็อาจจะมีไม่เยอะเท่าเหตุการณ์ที่คนดีย้ายฝั่งมาเลวนะครับ เพราะก็ต้องยอมรับว่าการ turn heel มันเป็นอะไรที่พีคกว่าจริงๆ อยากเสริมอยากเพิ่มเหตุการณ์ turn face อันไหนที่น่าดูน่าชมอีกเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ